มาติดตามด่วนล่าสุดนะครับกับการก่อตัวของพายุลูกใหม่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้จะส่งผลกระทบต่อไทยอย่างไรและตอนนี้การเคลื่อนตัวของเขาเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อซึ่งวันนี้วันที่ 29 สิงหาคมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตัวของพายุดีเปรสชันในพื้นที่ทะเลจีนใต้แนวโน้มนะครับจะเริ่มมีโอกาสพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนในวันนี้เวลาประมาณตอนบ่ายจากโมเดลของซูมเฮิร์ตบอกว่าเส้นทางของพายุจะเคลื่อนตัวลงสู่อ่าวตังเกียในวันที่ 30 หลังจากนั้นในวันที่ 30 วันเดียวกันตอนบ่ายก็จะเคลื่อนตัวประชิดชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางและเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนกลางและผ่านลาวหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ไทยในวันที่ 31 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่นะครับในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมและจังหวัดสกลนคร ซึ่งเรามาดูเส้นทางล่าสุดนะครับจากโมเดลของ ECM WF ตัวของพายุนะครับจะเริ่มส่งผลต่อพื้นที่ประเทศไทยเราในวันพรุ่งนี้ซึ่งในวันที่ 30 นะครับเวลาประมาณตอนเย็นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนกลางหลังจากนั้นเวลาประมาณตอนดึกๆนะครับก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวและเข้าสู่อีสานพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร นครพนม วานรนิวาส บ้านดอนดู่พรเจริญ บ้านทุ่ง วานรนิวาส บ้านเชียง บ้านโพนทัน บ้านปะโค บ้านธาตุ บ้านดงเย็น รวมถึงพื้นที่หนองบัวลำพู นนวารี น้ำโสม เลย บ้านวังเพิ่ม บ้านหนองอีเลิง ภูเรือ ท่าลี จังหวัดเลย เชียงคาน บ้านโนนสว่าง กาฬสินธุ์ มหาสารคาม โพนทอง กุฉินารายณ์ นามน มีฝนตกนะครับก็ต้องเตรียมตัวรับมือด้วย ส่วนตอนเช้าตรู่ในวันที่ 31 ตัวของพายุก็จะผ่านพื้นที่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำพู เข้าสู่จังหวัดเลย หลังจากนั้นเวลาประมาณช่วงตอนสายๆนะครับตอนเที่ยงก็จะผ่านจังหวัดเลยเข้าสู่พื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จังหวัดสุโขทัย สวรรคโลก อุตรดิตถ์ บ้านสวน ในวันที่ 31 ตอนเที่ยง ส่วนตอนบ่ายในวันที่ 31 ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ วังชิ้น ลำปาง หลังจากนั้นเวลาประมาณตอนเย็นในวันที่ 31 ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่จังหวัดลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนตอนค่ำตอนดึกในวันที่ 31 นะครับ เวลาประมาณ 4 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่ม ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่แม่แจ่ม แม่สะเรียง อมก๋อย ท่าสองยาง จังหวัดตาก หลังจากนั้นวันที่ 1 กันยายน เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศเมียนมาต่อไปครับ ดังนั้นนะครับยืนยันแล้วว่าเส้นทางของพายุลูกนี้จะผ่านพื้นที่อีสานกลางอีสานบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแน่นอนนะครับและจะเข้าสู่เมียนมาต่อไปในวันที่ 1 เวลาตอนเช้าตรู่นะครับ ซึ่งเรามาติดตามนะครับลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับ ซึ่งจากตัวของโมเดลนะครับในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมไทยด้วยกำลังปานกลางดูจากลูกศรสีดำนะครับมรสุมปกคลุมด้วยกำลังปานกลาง สำหรับในวันที่ 30 นะครับเวลาประมาณตอนเช้าตรู่ตัวของพายุก็จะพัฒนาตัวเป็นโซนร้อนในวันที่ 30 ตอนเช้าตรู่ซึ่งยืนยันจากตัวของซูมเฮิร์ตนะครับบอกว่าในวันที่ 30 เนี่ยเขาจะพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อน ดังนั้นตัวของวินดี้และตัวของซูมเฮิร์ตให้ข้อมูลที่เหมือนกันนะครับบอกว่าพัฒนาตัวเป็นโซนร้อนเหมือนกันดังนั้นโอกาสที่จะไม่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะครับและเราสังเกตนะครับตัวของพายุเมื่อเริ่มลงสู่อ่าวตังเกีย ขอบของมันก็จะเริ่มส่งผลต่ออีสานฝั่งตะวันออกและอีสานตอนบน เราดูนะครับในวงกลมสีดำนี่ก็คือตัวของพายุ และเราดูในวงกลมสีเหลืองที่ผมเขียนเลข 2 เอาไว้นั่นก็คือขอบของพายุที่จะส่งผลต่ออีสานบนและอีสานฝั่งตะวันออกรวมถึงอีสานกลางบางส่วนในวันที่ 30 ตอนเช้าตรู่ เพราะแรงสวิงของพายุเริ่มจะส่งผลต่ออีสานตอนบนในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เรามาดูตอนบ่ายในวันที่ 30 กันบ้างเพื่อความละเอียดนะครับผมจะเล่าไปแบบวันต่อวันเลยนะครับ โดยในวันที่ 30 ตอนบ่าย เราดูเหมือนเดิมจากลูกศรสีดำ ตัว center ของพายุก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และเราดูเหมือนเดิมในขอบของพายุในวงกลมสีเหลืองนี่คือขอบของพายุทั้งหมดที่ผมเขียนเลข 2 เอาไว้พื้นที่อันตรายก็จะอยู่ในพื้นที่อีสานบนกับอีสานฝั่งตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักมากที่สุดนะครับเราจำแนกได้ดังต่อไปนี้ พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านรวมถึงจังหวัดลำปางจังหวัดอุตรดิตถ์ลำพูนตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ส่วนอีสานนะครับก็จะมีในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมารวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษ ส่วนภาคกลางนะครับก็มีโอกาสมีฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีรวมถึงพื้นที่อ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกนะครับมีฝนตกได้ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับ จังหวัดเหล่านี้ก็ต้องระวังกันด้วย ตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคม จนถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับ ซึ่งเรามาติดตามปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม โดยในวันที่ 29 เวลาประมาณตอนบ่ายนะครับ ก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงพื้นที่อำเภอนางรอง จังหวัดนครราชสีมา บำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ มีฝนตกบางพื้นที่ ไม่กระจายตัวเป็นบริเวณกว้างนะครับ สำหรับภาคใต้การเกิดฝนไม่เท่าไหร่ ภาคเหนือก็มีฝนตกได้บ้าง ในจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก และพื้นที่ของวังชิ้น และจังหวัดลำปางนะครับ ส่วนภาคกลางก็มีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์ ลานสัก และพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี เรามาดูในช่วงตอนเย็นในวันที่ 29 การเกิดฝนในไทยตอนบนค่อนข้างต่ำนะครับ อาจจะมีบ้างในพื้นที่อีสานล่าง ในพื้นที่อำเภอนางรอง รวมถึงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ กันทรลักษณ์นะครับ ส่วนตอนดึกๆนะครับ ค่ำคืนของวันนี้ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางบางส่วน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สระบุรี วงเวียนสระแก้ว โคกสำโรง อินบุรี ศรีประจัน ส่วนอีสานก็มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดสกลนคร บ้านธาตุ ศรีสงคราม วานรนิวาส บ้านทุ่ง พรเจริญ ส่วนตอนดึกๆนั้น ฝนส่วนใหญ่ตกหนักในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด รวมถึงอีสานก็มีฝนตกหนักในพื้นที่กาฬสินธุ์ กุจินาราย ร้อยเอ็ด บ้านดงสวรรค์ ขอนแก่น บ้านธาตุ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ รวมถึงพื้นที่สร้างคอม อุดรธานี หนองบัวลำพู นครพนม สกลนคร บึงกาฬ และหนองคายนะครับ สำหรับตอนเช้าในวันที่ 30 เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ การเกิดฝนเริ่มจะตกมากขึ้นในพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกทุกจังหวัด สำหรับตอนเที่ยงในวันที่ 30 นั้น ฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นในพื้นที่อีสาน แต่ยังคงเน้นอีสานฝั่งตะวันออก ส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกหนักในจังหวัดน่าน เชียงคำ อำเภอสอง บ้านโอย จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ บ้านสวน นครไทย บ้านเชียง ภูเรือ ลมสัก เพชรบูรณ์ สำหรับตอนเย็นในวันที่ 30 นั้น ฝนก็ยังคงตกกระจายตัวในพื้นที่อีสาน แต่เราดูจากปริมาณแล้วยังไม่หนักมาก ตกหนักๆก็จะอยู่ในพื้นที่อีสานบน ซึ่งตกหนักก็จะมีในพื้นที่พยัคฆภูมิพิสัย สตึก นาเชือก วาปีปทุม สนม ห้วยทับทัน ศิลาลาด รวมถึงบ้านดอนตาล นิคมคำสร้อย บ้านแดง สายมูล ป่าติ้ว อำนาจเจริญ และตกหนักมากในพื้นที่จังหวัดนครพนม สกลนครครับ ส่วนตอนดึกๆนะครับ ตัวของพายุ ขยับเข้าใกล้อีสานมากขึ้นและแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดนครพนมในคืนของวันที่ 30 ดังนั้นอีสานต้องติดตามนะครับ เพราะจะมีฝนตกหนักหลายจังหวัด ดูตามสีแล้วมีสีเหลืองปกคลุมหลายพื้นที่เลยทีเดียวครับ ส่วนตอนเช้าตรู่ในวันที่ 31 นั้น ไม่ต้องพูดถึงครับ อีสานเนี่ยฝนตกปูพรมทุกจังหวัด ซึ่งอีสานล่างจะมีฝนตกน้อยสุด รองลงมาคืออีสานกลาง และหนักสุดก็คืออีสานบน สำหรับ 7 โมงเช้าในวันที่ 31 อีสานบนฝนตกหนักมากครับ ส่วนอีสานล่างฝนตกเล็กน้อย อีสานกลางฝนตกปานกลาง สำหรับช่วงบ่ายช่วงเที่ยง ฝนจากพื้นที่อีสานบนจะขยับเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตามการเคลื่อนตัวของพายุ ดังนั้นในวันที่ 31 ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ภาคเหนือภาคกลางระมัดระวังฝนตกหนัก ส่วนอีสานเวลาประมาณตอนเย็นวันที่ 31 ก็มีฝนตกในจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีได้บ้างครับ ดังนั้นนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 เนี่ยไทยเรามีฝนตกกระจายตัวดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกหนัก และภาคใต้การเกิดฝนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ สวัสดีครับ